สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เรือนหอ นัทมีเรียขโมยของแอฟเพื่อลูกคนแรก เล่นของหวังมีลูก ขโมยของแอฟ เรือนหอนัทมีเรียหลั่งน้ำตา เสียลูกคนแรก แต่งอั้มอธิชาติได้เพราะสามีเก่า เรียกได้ว่าเป็นอดีตดาราวัยรุ่นครับ ชื่อดังยุค 90 ที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบสำหรับนัทมีเรียเบเนเดตตี้ครับ และถึงแม้ปัจจุบันครับจะขึ้นเลข 4 แล้ว แต่ความสวยนั้นยังสวยไม่เปลี่ยนครับ ถ้าทุกคนยังจำได้ครับ สาวนัทมีเรียนั้นได้เปิดใจกับรายการดังรายการหนึ่งว่า สาเหตุที่ได้มาพบรักกับพระเอกปากแดงอั้มอธิชาติ จุดเริ่มต้นคือมาเจอกันที่งานบุญ ตอนนั้นคุณเต๋าสมชาย บวช นัทก็ไปร่วมงานบวชคุณเต๋า คุณอ้ำเป็นน้องรักของคุณเต๋าอยู่ ก็เจอกันในงานบวช และหลังจากนั้นก็ชวนไปทำบุญ ตอนนั้นยังไม่คิดอะไรเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องชวนทำบุญครับ แล้วเราก็ไปทำบุญด้วยกัน ซึ่งหลังจากได้ทำบุญด้วยกันก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนได้แต่งงานจนถึงปัจจุบัน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แม้จะแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แต่ความรักของทั้งคู่ยังดูหวานหยดย้อยเลยครับ ล่าสุดครับ อ้ำควงภรรยาสุดที่รัก นัทมีเรีย มานั่งพูดคุยเปิดใจในรายการสามแซ่บอีกครั้ง ซึ่งมาครั้งนี้ทั้งคู่ได้เล่าเรื่องราวความรักที่ไม่เคยบอกให้ใครรู้มาก่อน เรื่องมีลูกอีกด้วยครับ ตอนที่ยังไม่คบกันเขามาจีบก็มีไปถามอาจารย์ เพราะเขาก็มีข่าวเป็นระลอกระลอก เราก็เอ๊ะเป็นหรือเปล่า ก็เลยเอาดวงไปถามดูเขาก็บอกว่าคนนี้หรอ ดวงเขาเป็นทวีฤกษ์ เป็นคนชอบสวยงาม เข้าใจผู้หญิงแต่ไม่เป็นชัวร์ ก็เลยวางใจ ค่อยๆดูเขาไป เพราะดาวมันจะบอกว่าไม่เป็นผู้ชายแท้ เรื่องการมีเบบี๋ ถอยแล้วค่ะ อยู่บนความเข้าใจแล้ว เราเต็มที่แล้ว และตอนนี้ก็มีความสุขกับชีวิตมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำทุกอย่างสุดความสามารถแล้ว เราจะไม่เสียใจ วิทยาศาสตร์ แต่ไสยศาสตร์ก็ไม่เคยทำนะ แค่สวดมนต์ไหว้พระ บางคนบอกว่าอยากมีลูกต้องไปขโมยของเด็กมา หรือคือที่บ้านจะมีโกดังสำหรับของเด็ก เพราะจะขโมยมาเต็มไปหมด ไปขโมยของแอฟมาแล้ว แอฟไม่รู้ นัทขโมยมาจริงๆ เอาผ้าอ้อมน้องมา พอเขากลับมาบ้านเขาก็ตื่นเต้น ดีใจนิดนึง ดึงออกมาแล้วพูดว่าดูนี่สิ นี่ขโมยมาของน้องปีใหม่มา อ้ำกับนัทพยายามทุกอย่าง ในวันที่น้องไม่อยู่ เป็นวันเดียวกับที่แม่ของนัทก็จากไป วันนั้นเราไปฟังผลว่าติดไม่ติด เพราะมีตัวอ่อนตัวสุดท้ายแล้ว พอไม่ติดก็เสียใจมากทั้งคู่ นัทร้องไห้หนักมาก เพราะเป็นความหวังสุดท้ายแล้ว มันทำให้เราเข้าใจว่าความอยากของมนุษย์ ความอยากเป็นแม่ อยากให้ใครอยู่กับเรา ความอยากทำให้เราเป็นทุกข์ พอไม่ทุกข์วางได้ นัทคิดได้จากการสูญเสีย ก็ขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราให้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ